ถึงแล้วน้ำตก ห้วยแห้ง น้ำตกทีลอสิ สวัสดีครับ คนจะแคมป์คลิปนี้นะเราพานักท่องเที่ยวนะมีพี่สองมากันสองคนนะครับเราก็รับนะรับพาเที่ยวจะกี่คนก็รับ อ๋อ มาเหอะ <laughs> มาเหอะอย่างเงี้ยเนาะ ทริปนี้มีกำหนด3 วัน 2 คืนครับ3 วัน 2 คืน คืนแรกเลอกดอลู่เมื่อวานแล้วแต่ผมไม่ได้ไปด้วยนะก็ให้พี่อู๊ดกับ น้องอำนาจ
ตัวแทนครับ
นะครับพานเจษดา <laughs> ไปดูแลก่อนแล้ววันนี้ผมว่างละเมื่อวานไม่ว่างนะครับกลับมาจากเบตงก็แย่แล้ว <laughs> อย่างแย่แล้ว โอเคนะเดี๋ยวลองไปดูครับ ไอเลอกวาเดาะลู่เลอกวาเดาะลู่ช่วงนี้ เป็นยังไงไปดูคลิปเลยปุ้ง
วิดีโอซะงั้น
วันนี้เรามากินชาบูกันบนดอยนะครับ
ไม่น่าใช่อ่ะ
มาตัดกลับมาที่หมู่บ้านห้วยแห้งนะเราจะไปน้ำตกทีลอสิกัน โอ้ย นี่พี่หนู กับพี่ชิด
พิชิตครับ
ครับผม ไป <laughs> นี่ ช่วงแรกที่เดินนะครับเราก็จะเดิน เลาะคูไอ้ไร่นาชาวบ้านไปกับห้วยอย่างเงี้ยครับ นะที่มันมาจากไอ้น้ำตกนี่แหละ อันนี้เจ้าก้าพี่ก้าของเราเองไม่ใช่ใครที่ไหน <laughs> มาหมู่บ้านนี้ขาดไม่ได้ นี่อันนี้ตรงนี้ที่เห็นอยู่นี่ เป็นบ่อที่ ไว้พักน้ำทำประปาหมู่บ้านเนี่ยน้ำเนี่ยเอาไปใช้ในหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านนะครับ เอาน้ำจากตรงนี้แหละ เนี่ยต่อท่อไป น่ะ ลงไปข้างล่างนู่นครับ เป็นยังไงน้อง
ได้ครับ
<laughs> มาถึงบริเวณที่เราตั้งแคมป์กันแล้วนะเดินเข้ามาประมาณ40 นาทีราวๆเนี่ยครับราวๆ40 นาทีจะถึงจุดที่เราจะตั้งแคมป์มันบริเวณนี้ครับเนาะอยู่ริมห้วยนี่แหละนะ ก็ดูมันโปร่งดีครับดู ที่ผมเคยมานอนนี่มันทึบไปหน่อย นอนกันบริเวณนี้ครับเนี่ยบริเวณที่อำนาจอยู่เนี่ย บริเวณนี้เลย <laughs> ครับอยู่ข้างห้วยตรงนี้นะน้ำตรงนี้เรามาใช้กินใช้ดื่มได้นะ ใช้กินใช้ดื่มได้เลยหรือใครที่กลัวอันนี้ก็เอาต้มกินครับหรือที่มีเครื่องกรองน้ำมาก็จัดการเลยได้เลย นะแต่น้ำนี้เป็น น้ำที่ชาวบ้านเอาไปใช้ในหมู่บ้านอยู่ละเป็นต้นน้ำครับน้ำที่นี่สะอาด <coughs> เราวางกระเป๋ากันไว้ที่แคมป์นะแล้วก็เราจะเดินต่อไปอีกประมาณสัก เกือบชั่วโมงครับนะไม่อาจจะไม่ถึงสักครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ดูว่าจะเดินช้าเดินไวขนาดไหน ประมาณนี้ครับประมาณอีกครึ่งชั่วโมงก็จะถึง น้ำตก นะช่วงนี้ต้องปีนป่ายกันลงมาหน่อยครับนะ ก็ระมัดระวังใครอยู่ข้างล่างก็ระวังหินด้วย <laughs> หินก็ไหลลงมาเรื่อยๆครับ ถึงแล้วน้ำตก ห้วยแห้ง น้ำตกทีลอสิ กลับมาที่แคมป์กันแล้วครับผม นะอันนี้แล้วก็ก่อไฟไว้ละพี่ก้าเขาก่อไฟรอไว้เรียบร้อยพี่ก้าไม่ได้ไปด้วยนะ ก็ก่อไฟรอไว้แล้วก็อันนี้อาบน้ำกันละ อาบน้ำเรียบร้อยโชว์ผิวหน่อย โป๊ะหน่อย แล้วก็เดี๋ยวทำอะไรกินกันเนาะแล้วมาดูว่าคืนนี้บรรยากาศในค่ำคืนนี้จะเป็นยังไง ติดตามกันนะครับติดตามไปด้วยกัน ได้เวลาล่า
ชั่วโมงเดียวนี่ปิดคลิปอ่ะ
จับกันอยู่ข้างแคมป์นี่นะครับ <laughs> ไม่ต้องไปไหนละ อืม
วันนี้บรรยากาศดีกว่าเมื่อวานนิดนึงเนาะ ตรงที่ว่าไม่มีลม
หยวกกล้วยครับ
ครับ ครับ
กล้วยป่าครับ
ครับหยวกกล้วยป่าแล้วก็มีเห็ดครับ
มีเห็ดป่าด้วยครับเนี่ยคืนนี้อาจจะ
เห็ดป่าด้วยครับครับ
อ๋อเคสมาดาพี่